สวัสดีครับ เนี่ยแล้วนะจ๊ะกระสือ มาในโหมด ฝันร้ายนะจ๊ะเนี่ยเล่นแล้วจะฝันร้าย หลอกหลอนนอนไม่หลับนะจ๊ะเนี่ย เล่นแล้วหลอนนะหลอนนอนไม่หลับเลยระดับนี้ มันหลอนมาก เฮ้ เล่นแล้วฝันร้ายเลย เล่นแล้วจะฝันร้ายนะจ๊ะ หลอกหลอนแล้วนอนไม่หลับ อาจช็อกตายได้นะจ๊ะระดับนี้เนี่ย เฮ้ย เล่นแล้วช็อกนะจ๊ะ ระดับ ระดับฝันร้ายเนี่ย ช็อกตายคาจอได้เลย ระวังให้ดีล่ะ หัวใจวายตายได้เลยนะเนี่ย เฮ้ยอกสั่นขวัญผวาเลยนะเนี่ย ระดับนี้ เฮ้ยนี่ไงเราเฮ้ย อกสั่นแน่ ขวัญผวาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฝันร้าย เอาโฆษณามายังไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว มาแล้วนะจ๊ะเนี่ยไปปิดเน็ตมาเนี่ย ระดับฝันร้าย เล่นแล้วอาจช็อกตายได้ ช็อกตายคาจอแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยมาเร็วจังเลยเนี่ย ผมอยากช็อก ช็อกตาย เล่นแล้วอาจหัวใจวายตาย อะช่วยเว้ยเว้ยเว้ย เว้ยเว้ยเว้ย จะเอ๋วาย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 อ้า เฮ้ยเข้าประตูไม่ทันนะเนี่ย เฮ้ย อ้าวโฆษณาก็ยังมา มาได้ยังไงเนี่ยฮะ เฮ้ยโฆษณาเนี่ยมันรบกวน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผีอยู่ไหนเนี่ยผีเนี่ย เฮ้ยอยากโดนผีหลอก ช็อกตาตั้งเลยเนี่ย ฮะ ผีอยู่ไหนเนี่ยผีเนี่ยอยากเจอผี ที่นี่มีผีเปล่า แถวนี้มีผีไหม เฮ้ย เย้ย เย้ย ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า เฮ้ย แถวนี้มีผีหรือเปล่า มีผี ผี แถวนี้มีผีโอ้ยมาผีนั่นไงผีนั่นน่ะเขาเรียกว่าผี ผีเว็บเว็บผีเว็บอ้า อะเฮ้ออะเฮ้อ เฮ้อ มีผีไหมเนี่ย เฮ้เกือบช็อกตายเลยนั่นเนี่ยฮะ เฮ้ยนึกว่าช็อกตายคาจอซะแล้วเนี่ย ฝนมันตกเนี่ยได้ยินเสียงฝนกันไหมจ๊ะ เฮ้ยผีหลอกกลางฝนเลยเนี่ย เฮ้ย